ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูเป็นเมนูที่ healthy อีกเมนูหนึ่งชื่อว่าเมนูพาสต้ากุ้งลายเสือฮะ ก็ที่ว่า healthy เนี่ยผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าพาสต้านี่ healthy ยังไงแต่จริงๆแล้วส่วนประกอบของเมนูจานนี้ฮะก็จะมีในเรื่องของสมุนไพรไทยเข้ามาเกี่ยวข้องมีทั้งกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสดแล้วก็มีผักชีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำนะครับว่าเริ่มต้นจากอะไรกันบ้าง อันดับแรกเรามาเตรียมกุ้งก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บหัวกุ้งไว้สำหรับเป็น decoration หลังจากที่เราแกะเปลือกกุ้งแล้วเราก็จะมาผ่าเพื่อที่จะเอาไส้ออก ผักชีนี่คือเราเด็ดยอดแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นฝอยเล็กๆครับ คราวนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะวอร์มกระทะให้ร้อน เราก็ตามด้วย olive oil เห็นไหมน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อน พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีปุ๊บก็ใส่กุ้งลงไป แล้วก็ตามด้วยไวน์ขาวตอนนี้ต้องระวังเพราะว่าความร้อนจัดโดนไวน์เนี่ยไฟจะมีไฟขึ้นมาฮะ ผัดจนให้ ไวน์เนี่ยระเหยจนหมด นะแล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้ครับ ระหว่างนี้เราจะรอให้เนื้อกุ้งข้างในสุกนะครับเราก็จะปรุงเพิ่ม โดยการใส่พริกขี้หนูสับลงไป ตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็ผักชีครับ คราวนี้เราจะเอามาผัดกับเส้นนะครับระหว่างนี้คือเส้นนี่คือผมลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเนยสุดท้ายนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับปิดไฟใส่ใบโหระพาลงไปฮะที่ต้องปิดไฟเนี่ยเพราะว่า โหระพาเนี่ยถ้าโดนความร้อนจัดเนี่ยจะทำให้เปลี่ยนเป็นสีดำได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราปิดแล้วก็รีบคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอาขึ้นได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหัวกุ้งเมื่อกี้ไปทอด พอเราได้หัวกุ้งแล้วก็มาจัดลงในจาน โรยด้วยพาร์เมซานเล็กน้อยครับ พาสต้ากุ้งลายเสือนะฮะง่ายๆลองทำดูที่บ้านแล้วก็รับรองว่า healthy แน่นอนครับอาหารจานนี้